สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Chan Za นะครับ วันนี้ เราใช้เครื่องสูบน้ำ ปั๊มอัตโนมัติสูบน้ำออกจากไร่นะครับ
มานั่งไหลก็ได้
มากันสองคน
นั่งทั้งหมดนั่นเลย
ไม่ต้องไม่ต้องใส่หัวกะโหลก โอ้น้ำไหลย้อนกลับ
โอ้ยอาบไป
เดี๋ยว โอ้ปลาเต้นนงเนงนงเนง
พอไหม
สูบออกจากไร่เพื่อทำการไถปลูกอ้อยตุลานะครับ มีปลาครับมีปลา ปลาครับ น้ำไหลย้อนกลับ ปิดปากท่อไว้ก่อนครับน้ำไหลกลับ สองท่อ บักจกมีปะ เออ โอ้ยเกือบกระลุด ฮะ หามีดก่อน
มีบ่มี
ปากคอลอยวันวันวันอยู่
ตกที่อยู่ที่ลมเลยนะ
เออเดี๋ยว บรรยากาศหลังภู
เข้าเข้าเนาะ
สูบออกหรือสูบเข้า ปิดก่อน นี่ยังเมียเราเตียวเนี่ย
ร้อนแดดแล้ว
เอา ไทยนะ
โอ้ย
อัดไว้อยู่ด้วยนะ
เว้าหยังก็เว้า
เออ
ไอ้จังได
นู่น กินไหม โยละ เท่าไหร่แล้ว ปลาซิวเต้นเด้งๆอยู่นะ โอ้ร่างกายเป็นที่ว่า โอ้ปลาซิวเต้น
ตอนแป๊บไปพูดวันนี้ครับ
ต่อไหม เออซุปไปเลยท่อนเดียวนะ มันยังว่า ไหลลงนี่ เออนั่นน่ะ ผ่าน พอแล้วทำแล้วละ โอเค เออ เออเฮ้ยบ้าทอดมันไฟวะ
แหงว่าไหนเจ้าว่า
ฮะ
แหงวะ
แห้งแห้งบ่โดนหรอกบ่เกินชั่วโมงหรอก
อ้าวจบคลิป
เออโอ้บิน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
บินวะ
แต่สิทธิ์ไทยกับจักไทยยัง
ไปไปรถเข้าห้อง